ครับ สวัสดีครับ บ่าวยงค์พาเลาะครับ มื้อนี้มาเลาะที่วัดซากใหญ่ อำเภอขลุง เส้นทางตราด บางนาตราด วัดซากใหญ่ครับ บรรยากาศร่มรื่น น่าย่างเล่นครับ ร่มเย็นนะครับ มากับอาจารย์ พระอาจารย์ธเนศวร เจ้าวัดโนนสำราญครับ มากับลูกศิษย์ลูกหา ลูกศิษย์เพิ่นย่างประกบข้าง เพิ่นพามากิจนิมนต์อยู่จันทน์ เพิ่นก็เลยพาออกมากราบนมัสการพระอยู่วัดซากใหญ่นี่ครับ เพิ่นมาเบิ่งศึกษาแบบอย่างมาครับ พระอาจารย์เพิ่นพาเบิ่งอยู่ จิตใจสิ่งใดเนาะ อยากได้อันใดเนาะนี่เนาะ ฮะ อยากได้ยักษ์บ่ เอายักษ์ไปไว้หยังล่ะวัดโนนสำราญ เอาช้างไปเฮ็ดหยัง บ่แม่นสุรินทร์ โอ้ยเนาะ โอ้ ครับพี่ครับ สิเป็นรูปปั้นหุ่นจำลองครับ เป็นพระ โอ้ แต่ประวัติมาจั่งใดผมก็บ่ฮู้ดอก เออ มีฮอดยักษ์อีหลีตัวละ ยักษ์หนึ่งคู่ นู่นนะครับ นี่ครับ ยักษ์หนึ่งคู่ครับ ยักษ์ ยักษ์ ยักษ์ครับ ใส่ช้างใหญ่ จะมีทั้งช้าง มีทั้งเสือครับ โอ้ ช้างสุรินทร์ก็มีช้างใหญ่ด้วยนี่ มีเสือ เสือก็มี นี่ครับ มีเสือด้วย
ต้อนรับขอเชิญไหว้พระทำบุญขอพรในเจดีย์
ในเจดีย์ นี่ครับผม โอ้ สถานที่น่าท่องเที่ยวครับ นี่มีเสือใหญ่ แล้วก็มีเจดีย์ เจดีย์ เจดีย์เพิ่นให้ไปไหว้ ทำบุญสักการะบูชาบางอย่าง แล้วก็มี มาดู ไปของผมเป็นวิดีโอ ไปผมสิส่องสอดอก ไปแม่ลูกศิษย์ ไปหาพระอาจารย์ให้แม่สิถ่าย นี่ผมครับ ช้างใหญ่ มาไกลกว่าสุรินทร์ก็ได้เจอช้างใหญ่แล้วนี่ นู่น ช้างใหญ่ส่ำตึกสองชั้น นี่ครับ <coughs> พระอาจารย์สนใจช้างนะ นี่ครับนะ ตัวนี้ก็เป็นลานธรรมมั้ง ผมก็บ่เข้าใจเหมือนกัน ผมคิดว่าน่าจะเป็นลานธรรมครับ ลานธรรมแล้วก็มีสวนไผ่ เออ ดีครับ ดีครับ นี่ครับ เป็นหุ่นจำลองเป็นปานช้างใหญ่ มีลิง มีกวาง มีเก้ง มีทุกอย่าง ไปลอดท้องช้างติล่ะ นี่ครับ นี่ครับช้างใหญ่ นี่ครับ พระอาจารย์เพิ่นอยากลอดท้องช้างบ่ ไปลูกศิษย์ลูกหาพระอาจารย์ไปลอดท้องช้างทำไม เออ ขอบคุณครับ ช้างใหญ่ สูงส่ำตึกสองชั้น สามชั้น <coughs> เอาหยัง เอาช้างบ่ เอาไปหยัง
โอ้ย เรามีหม่องไว้อยู่
นี่ครับ มีที่เที่ยวเยอะ <coughs> นอกจากมาดูสวนทุเรียนแล้วยังได้ดูช้างอีก โอ้ เอ้ยยัง ตัวนี้เป็นลานธรรมครับ พระภิกษุนี่คือเป็นหุ่นจำลองนี่ร้อยเท่าไหร่ก่อนเนี่ยอาจารย์ 128 บ่ ฮะ นี่ไหม มันบ่ได้ถึงพันนะผมว่า นี่บ่ นี่ครับ เป็น เขาเอิ้นอีหยังก่อนเหรอ นี่ครับ เป็นลานธรรมครับ ลานธรรม ที่เป็นอีหยังนั่นนะ ผมก็บ่เข้าใจคือกัน
เอามานายงถ่ายแน่
ผมถ่ายวิดีโออยู่ครับ
เดี๋ยวยืนกับหลวงพ่อ
ครับ ครับ เอาเด้อ หนึ่ง ยับเข้ามาแม่นั่น เอาทั้งถ่ายรูปครับ ทั้งพากย์ไปนำ เอาซุอย่าง เอา หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม ไป
เดี๋ยวจะไหววะเดี๋ยว
โอ้ย เอาพอแล้ว <laughs> เอาไป เอาไป โอ้ย นะครับ มาดูครับ ลานธรรม เป็นที่นี้ นี่ก็เป็น เออ มันก็ดูดีครับ ดูดี ก็น่าเที่ยวดีนะ ฝั่งนี้เป็นป่าทุเรียน เออ แต่มาได้เบิ่งป่าทุเรียนนำ เดี๋ยวนี้มีน้ำตกจำลอง นี่ต้นอีหยังวะ เออ นี่มันเป็นต้นอะไร นี่เป็นต้นอีหยัง
ต้นไอ้
เออ ต้นเกล็ดอันมังกร
มังกร
นี่ดิ นี่แหละเกล็ดมังกรแท้เลยนี่ นี่ นี่ละ
เกล็ดใหญ่ตัวนี้ เกล็ดลูกใหญ่
เออ
อันนั้นก็ลิ้นมังกร
ลิ้นมังกร
ลิ้นมังกร
<laughs> นี่มีที่ มีน้ำตกด้วยเด้อ นี่มีน้ำตกนี่ โอ้ น้ำตก ข้างบนเป็นทาน โอ้ น้ำตก ลานธรรมแจ่มใส พระพุทธเจ้าเนาะ เป็นคือเป็นแบบคือ เป็นแบบประชุมสงฆ์อีหยังอะนะ ประมาณนั้นนะ
บ่นัดหมาย
เออ บ่ได้นัดหมายมา 1,000 หมายจักรูปอะ 1,250 รูป
มานั้นล้วนแต่เป็นพระอรหันต์ที่บวชโดย
ว่า
พระพุทธเจ้าทรงเป็นอุปัชฌาย์ เรียกว่าเอหิภิกขุอุปสัมปทา มาประชุมกันโดยไม่ได้นัดหมาย
แบบนี้
พอแล้ว
มันสิตายก่อน นี่คือลานไผ่บ่ดิ
เออ นี่ นี่ นี่
ลานถ้ำลานไผ่ตัวนี้
ต้นไผ่ต้นหยังนี่
เออ นี่ล่ะลานไผ่ บ่แม่นลานถ้ำ
ลานไผ่นี่
เออ
เป็นวัดเวฬุวัน
วัดเวฬุวันแม่นบ่
เวฬุวัน
เออ จำลองเอา
จำลองมาต้นไผ่เยอะ
เออ ครับ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการรับชมครับ ขอบคุณครับ บ่าวยงค์พาเลาะครับ ติดตามครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ